Yeah. Breaking tides like a warrior in disguise. A vision in my eyes, ain't no compromise. Cross the world with heartbeats like drums. Fearless echoes, that's where courage comes. มีเป้าหมายไว้ไปให้ถึงฝัน ข้ามโลกไปฝ่าทุกอุปสรรค เสียงหัวใจดังกลองที่กล้า ทุกประกที่มีไม่มีอะไรหยุดได้ Through storms and shadows, I blaze my own way. I ain't gonna stop me, not today. Striving high, destiny's my firelight. We're the spark that ignites the night. ในใจฉันยังคงลุกโชนแม้ในยามมืดเหมือนมอนเราส่องสว่าง ความฝันจะเป็นผู้นำทางไป เราจะครองจักรวาลพ้นไปกับฝัน ปล่อยไฟกับฝัน
Good luck ที่โชคดีขอเทพ
สวัสดีครับ ผมชื่อ Art Chill ตอนนี้ผมหลงทางอยู่ในต่างโลก ฝากตัวด้วยนะครับ
ถ้าจะถามว่า ผมหลงทางมาที่นี่ได้ยังไง เรื่องมันคงยาว แต่ผมจะเล่าให้ฟังแล้วกัน
แย่แล้ว สายแล้ว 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 ต้องรีบไปสอนเต้นแล้ว ลืมดูเวลาจนได้
ผมชื่อ Art Chill เป็นครูสอนเต้น ตอนนี้กำลังรีบไปสอนเด็กนักเรียนที่รออยู่ แต่ผมเล่นตื่นสายเนี่ยสิ จะไปทันเวลาไหมเนี่ย
นี่เราจะตายจริง ๆ แล้วเหรอ แล้วเด็กๆที่รอจะเรียนเต้นกับเราล่ะ แฟนก็ยังไม่มี ทำไมชีวิตเราไม่มีดวงเอาซะเลยนะ
เพิ่มสกิลติดตัว เทพแห่งโชคลาภ สกิลติดตัวจะใช้อัตโนมัติ
แล้วที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย ฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
นี่เราตกมาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ดูแล้วน่าจะไม่ใช่โลกของเราแน่ๆนี่ หรือเราฟันไป
นั่นมันตัวอะไรกันเนี่ย มันจะมาทางนี้แล้ว ฮะ ไม่นะ เราจะมาตายที่นี่ ไม่ได้
skill เทพแห่งโชคลาภทำงาน คุณได้กำจัดกอบลินระดับเพิ่มขึ้น
อ๋อ level up เหรอ นี่เรา level up เป็นเลเวล2แล้ว
คุณได้รับไอเทมกำไลผู้สร้างและแหวนของนักปราชญ์
กำไลผู้สร้าง ความสามารถสามารถหยิบวัตถุดิบมาผสมและสร้างเป็นสิ่งต่างๆ ได้แบบสุ่ม แหวนของนักปราชญ์ผู้สวมใส่จะได้รับข้อมูลความรู้และภาษาที่ต้องการจากระบบโดยอัตโนมัติ
แล้วไอ้ลูกไฟที่มันตกลงมาใส่กอบลินมันมายังไงนะอะอ๋อหรือมันเป็นแบบนี้ นี่เองฉันนี้โชคดีจริง ๆ นะ
เดี๋ยวลองใช้กำไลผู้สร้างดูดีกว่า ต้องใช้วัตถุดิบ 2 ชิ้นขึ้นไปมารวมกัน งั้นเอานี่ละกัน ผสม เริ่มใช้ skill ผู้สร้าง ทำการผสมคุณได้รับดาบไม้ของผู้เริ่มต้น1ชิ้น ผสมกันได้ดาบด้วย
ได้เวลาออกเดินทางแล้วสินะ แต่ก่อนอื่นต้องหาอะไรกินก่อนสินะ
skill นักปราชญ์ทำงาน เริ่มค้นหาอาหาร
เมืองหลวง รอฉันอยู่สินะ ถึงเมืองสักที <laughs> เราต้องต่อคิวใช่ไหมเนี่ย
ท่านมาจากไหน หน้าตาไม่คุ้นเลย ดูจากการแต่งตัวแล้วท่านเป็นชาวต่างเมืองใช่ไหม
ใช่ครับ ผมเพิ่งออกเดินทางครั้งแรกเอง
อย่างนั้นก็ยินดีต้อนรับสู่เมืองออตต้านะ
นี่เหรอ เมืองออสตาดูแล้วแปลกตาดีนะ เห็นทหารยามบอกว่าก่อนอื่นถ้าจะหาเงิน เราก็ต้อง
กิลที่มีสัญลักษณ์รูปดาบคาถาและโล่ก่อนสินะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิลด์ค่ะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
ผมมาสมัครเข้ากิลด์ครับ
งั้นกรอกข้อมูลตรงนี้ แล้วก็เอามือมาจับที่ลูกแก้ววัดค่าพลังตรงนี้นะคะ ฮะ แตกเลยเหรอเนี่ย
ขอโทษนะคะ ลูกแก้ววัดค่าพลังของเราคงเก่าเกินไปค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอก งั้น
ลองใช้เครื่องใหม่นี่ดูนะคะ จับที่คริสตัลให้เต็มมือเลย
งั้นขอลองดูแล้วกันนะ